ผมขอเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของเทศบาลเมืองคลองแห ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ออกมาแล้วครับตุ่มมือระดาสีครับเจอกับสีพิพัฒน์สีพิพัฒน์เอมาดูว่าเอกับสีใครจะถึงก่อนกันแต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกเอาละเว้ยดอกใจยากครับส่วนรุมร่างร้องน้ำแดงร่องน้ำแดงไม่ธรรมดาเปิดไปพายมาเที่ยวที่มันหวังจะเอาห้าร้อยมันหวังจะเอาห้าร้อยแน่นอนแต่สีพิพัฒน์ไม่ย่อไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้เปิดไปพายมาสู้เลยเว้ยมาสู้แน่นอนเที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปว่าแล้วสีพิพัฒน์เริ่มแรงขึ้นมาเริ่มแรงขึ้นมานายหัวพายนายท้ายเปิดแล้วจ้า
เอาละครับห้าร้อยจะออกกำลังได้หรือไม่ในนามของนาราธิวาสนาราธิวาสอาจจะมานาราธิวาสอาจจะมาไม่สนใจว่าใครจะไปไหนนะไปไหนไม่รู้ฉันฉันอยู่โรงน้ำโรงน้ำของฉันต้องเอาตรงนั้นว่าแล้วว่าแล้วนาราธิวาสอัดอยู่อัดอยู่แต่รู้สึกว่าห้าร้อยหมดสิทธิ์เว้ย
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีคลองแหประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ การแข่งขันเรือยาวประเพณีคลองแหประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ดำเนินการมาตั้งสองวันนี้ถือเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอีกทั้งยังคงสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาและเป็นการบูรณาการร่วมมือ ระหว่างเทศบาลเมืองคลองแห การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา วัดคลองแหสมาคมมูลนิธิศาลเจ้าจังหวัดสงขลาและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องโอกาสนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันเรือยาว ประเพณีคลองแหทุกหน่วยงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอแสดงความชื่นชม ต่อผู้เข้าร่วมการแข่งขัน และร่วมเชียร์ทุกคน ที่ได้ เสียสละเวลา แรงกายแรงใจในการทำให้การแข่งขันเรือยาวในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่ว่าผลการแข่งขัน จะออกมาอย่างไร ผมคิดว่า ไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญ คือ การมีน้ำใจ เป็นนักกีฬามีความรักความสามัคคีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดไปแล้วพบกันใหม่สำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีคลองแหในปีหน้าขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอ ปิดการแข่งขันกีฬาเรือยาวประเพณีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
นะครับบางเหรียญร่วมใจนะฮะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทเก็บฝีพายอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป เอฟ ซี นะครับ กับรางวัลชนะเลิศประเภทเก็บฝีพายอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปครับ แสดงความยินดี
นะครับวันนี้นะครับที่ได้จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้นะครับเราก็มีงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ให้กับทางวัดคลองแหนะครับเพราะว่าปีที่แล้วนะครับ งบของเราจ่ายไม่พอนะครับก็เลยวันนี้ก็ต้องงบเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ นะ เพราะว่าเทศบาลเมืองคลองแหก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเมืองท่องเที่ยว ที่รับพี่น้องพี่น้องที่มาจากต่างประเทศนะครับไม่ว่ามาเลเซียสิงคโปร์นะครับแล้วก็พี่น้องในประเทศไทยของเราก็มาเที่ยวกันมากมายนะครับแล้วก็ยิ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่ แข่งเรือยาวประจำปีด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพี่น้องที่มาจากหลายๆจังหวัดนะครับที่มาจากภาคใต้ตอนล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางสุราษฎร์นะครับลงมา จนถึงปัตตานีนราธิวาสนะครับสงขลาของเราก็มีหลายอำเภอนะครับที่มาร่วมในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เรามีตลาดน้ำคลองแหนะครับเพื่อที่จะ ต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวนะไม่ต้องนำอาหารมานะครับเรามีอาหารนะมีอาหารจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวหรือให้กับนักกีฬาที่มาแข่งขันในตลาดน้ำคลองแหอยู่อยู่พร้อมแล้ว